สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ น้องรวยของเราก็ฮอดเวลากินข้าวแล้วตื่นแล้วยามมื้อเช้าเด้อ สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องรวยเด้อ อายุสามสัปดาห์นั่นเอง ไม่รู้หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยังไม่รู้ ต้องรอดูก่อนว่าหนูจะเป็นผู้หญิงหรือหนูจะเป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้หนูหิวแล้ว มีอะไรกินมั่ง หิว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 
หนึ่งตัว
มัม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  มัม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  อัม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  อัม อัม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 
ยกอยู่ ตักลูกไหนบ่ตัก
โอเค หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มาดูวิวัฒนาการพัฒนาการของรวยเด้อของหนูว่าหนูจะสีอะไรนั่นเอง
ไม่ใช่หมา คนก็หมา
อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าจะมีสีมีสีอย่างแน่นั่นเองจะมาตามดูเด้อพี่ๆทุกท่าน เฮ้ย เฮ้ย
อับดุล
รวย รวย
กินอิ่มแล้วก็หลับ
แม่ขาต้องพยายามให้มันตรงๆขาเนี่ยเห็นไหม
เออเดี๋ยวเขาก็
จะได้มีเรี่ยวมีแรง
ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเขาก็โต ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ยืนได้ ยืนได้ อ่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยังไม่อิ่ม <laughs> ยังไม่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 หมดก๊อกอ่า นั่นยังไม่อิ่ม ก๊อกสองอืม ก๊อกสองกินก๊อกสอง กินไปเนี่ยเล่นไป เดี๋ยวก็อิ่ม อืม ที่เนี่ย เล่น หายใจหายใจหายใจ มันจะตกแต่งนี่
โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยนะจ๊ะ